เคยไหมที่ใจของเราวิ่งวุ่นไปกับความคิดสารพัดเรื่อง ราวกับลมพายุที่พัดกระหน่ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความคิดฟุ้งซ่านเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกเครียด กังวล และหมดพลัง แต่ยังทำให้เราพลาดโอกาส ในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงในปัจจุบัน หลักธรรมในพระพุทธศาสนา และจิตวิทยาสมัยใหม่ต่างชี้ให้เห็นตรงกันว่า การที่เราจมอยู่กับความคิดมากเกินไป ทำให้เราห่างไกลจากความสุข ทำลายสุขภาพทั้งกายและใจ สิ่งสำคัญคือ เราต้องเรียนรู้วิธีนำใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลดละความคิดฟุ้งซ่าน เพื่อให้ชีวิตมีความสงบ และสมดุลมากขึ้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสาเหตุของความคิดฟุ้งซ่าน วิธีสังเกตอาการของตนเอง และแนวทางดับความฟุ้งซ่านให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน โดยใช้หลักธรรมและหลักจิตวิทยาไปพร้อมกัน ทำไมเราถึงคิดฟุ้งซ่าน มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจซับซ้อน เราสามารถคิดวิเคราะห์ วางแผน จินตนาการ และสะท้อนถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์ทั่วไป แต่ในขณะเดียวกัน ความสามารถในการคิดนี่เองที่เป็นทั้งพรและคำสาป หากเราใช้ความคิดไปในทางที่สร้างสรรค์ เช่น คิดแก้ปัญหา คิดพัฒนาตนเอง หรือคิดวางแผนเพื่ออนาคต ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล แต่เมื่อใดที่ความคิดของเรา หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเดิมๆ คิดวงเวียนเกี่ยวกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรือจมอยู่กับความวิตกกังวลที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อนั้น ความคิดก็กลายเป็นภาระหนักที่ฉุดรั้งเราให้จมอยู่กับความทุกข์ ความคิดฟุ้งซ่านเกิดจากอะไร ความคิดฟุ้งซ่านไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผล แต่มีปัจจัยที่ทำให้สมองของเราทำงานหนักเกินไป จนไม่สามารถหยุดพักได้ ปัจจัยหลักที่ทำให้เราคิดฟุ้งซ่านมีดังนี้ หนึ่ง ความยึดติดในอดีต เราทุกคนต่างมีอดีต อาจเป็นเรื่องราวที่สวยงาม น่าจดจำ หรือเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด เราอาจเผลอคิดถึงความผิดพลาดในอดีต แล้วรู้สึกเสียใจ หรือคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุข แล้วรู้สึกโหยหา เช่น คนที่เคยพลาดโอกาสดีๆในชีวิต อาจคิดซ้ำๆว่าถ้าตอนนั้น ฉันตัดสินใจอีกแบบ ชีวิตคงดีกว่านี้ คนที่เคยมีความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องเลิกรากันไป อาจนั่งจมอยู่กับความทรงจำเดิมๆ และรู้สึกว่าไม่มีวันพบใครที่ดีเท่าเดิม สอง ความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต มนุษย์มีแนวโน้มจะคิดล่วงหน้าเสมอ เราอยากรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าจะเป็นอย่างไร และพยายามวางแผนรับมือ แต่บางครั้ง เราอาจคิดล่วงหน้าเกินไปจนเกิดความกังวล เช่น นักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ อาจคิดวงเวียนว่า ฉันจะหางานได้ไหม จะมีอนาคตที่ดีหรือเปล่า คนที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ อาจคิดมากเกี่ยวกับผลกำไร และปัญหาที่อาจเกิดขึ้น จนกลายเป็นความเครียด สาม สังคมที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า และข้อมูลจำนวนมาก ในยุคปัจจุบัน เราถูกถาโถมด้วยข้อมูลจากทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร โซเชียลมีเดีย หรือแรงกดดันจากสังคม เมื่อเราเห็นชีวิตของคนอื่นที่ดูสมบูรณ์แบบ ในโลกออนไลน์ เราอาจเกิดการเปรียบเทียบและคิดมากโดยไม่รู้ตัว เช่น คนที่เห็นเพื่อนๆประสบความสำเร็จ อาจคิดว่า ทำไมชีวิตฉันไม่ดีเหมือนคนอื่น คนที่เห็นข่าวร้ายในโทรทัศน์ทุกวัน อาจคิดฟุ้งซ่านว่า โลกนี้มีแต่ปัญหา อนาคตจะเป็นอย่างไร สี่ ความเคยชินในการคิดมากเกินไป บางคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต้องคิดเยอะ ต้องวิเคราะห์ทุกอย่าง หรือเคยถูกสอนให้ต้องระวังภัยตลอดเวลา ทำให้สมองของเขาถูกฝึกให้คิดตลอดเวลา จนกลายเป็นนิสัยที่เลิกไม่ได้ เช่น คนที่เคยผ่านความล้มเหลว อาจพยายามคิดหาทางป้องกันความผิดพลาด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่เคยถูกทรยศในความสัมพันธ์ อาจคิดระแวงว่าคนใหม่จะทำร้ายเขาหรือเปล่า หลักธรรมที่อธิบายความคิดฟุ้งซ่าน ในพระพุทธศาสนา ความคิดฟุ้งซ่านถือเป็นสิ่งที่ขัดขวางจิตใจให้ไม่สงบ ซึ่งถูกจัดอยู่ในหมวดของนิวรณ์ห้า หรือสิ่งที่บดบังปัญญาของมนุษย์ หนึ่งในนั้นคือ อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจ เป็นสภาวะที่จิตใจวุ่นวาย คิดเรื่องต่างๆไปเรื่อย ไม่สามารถหยุดความคิดได้ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย เมื่อเราคิดฟุ้งซ่าน เรามักสงสัยในตัวเอง และตัดสินใจไม่ได้ เช่น คนที่ลังเลว่าควรเปลี่ยนงานหรืออยู่ที่เดิมดี ถ้าเราปล่อยให้จิตใจถูกครอบงำด้วยนิวรณ์เหล่านี้ เราจะไม่สามารถมีความสุขในปัจจุบันได้ มุมมองทางจิตวิทยาเกี่ยวกับความคิดฟุ้งซ่าน ในทางจิตวิทยา นักวิทยาศาสตร์พบว่า มนุษย์ใช้เวลาประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของวัน ไปกับการคิดฟุ้งซ่าน ไม่ว่าจะเป็นการคิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต ซึ่งหมายความว่าเกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย นักจิตวิทยายังพบว่า ความคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวข้องกับ Default Mode Network ซึ่งเป็นเครือข่ายสมองที่ทำงาน เมื่อเราไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดเป็นพิเศษ เมื่อเครือข่ายนี้ทำงาน เรามักจะคิดมาก คิดฟุ้งซ่าน และจมอยู่กับความกังวล ในขณะที่ถ้าเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน สมองจะเข้าสู่โหมด Task Positive Network ซึ่งเป็นภาวะที่ช่วยให้เรามีสมาธิ และลดความเครียดได้ ตัวอย่างกรณีของคนที่ตกงาน สมชายเคยทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งมานานสิบปี แต่วันหนึ่ง เขาถูกเลิกจ้างกระทันหัน ตั้งแต่นั้นมา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งคิดฟุ้งซ่านว่า ทำไมพวกเขาถึงไล่ฉันออก ฉันจะหางานใหม่ได้ไหม จนเขาหมดกำลังใจ และไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ กรณีของคนที่ผิดหวังในความรัก หญิงสาวคนหนึ่ง เพิ่งเลิกรากับแฟนที่คบกันมาห้าปี เธอเอาแต่คิดถึงเรื่องในอดีต คิดว่าตัวเองทำอะไรผิดไป และคิดฟุ้งซ่านว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือไม่ จนไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ กรณีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ความคิดฟุ้งซ่าน ไม่เพียงแต่ทำให้เราทุกข์ใจ แต่ยังฉุดรั้งไม่ให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ กล่าวโดยสรุปคือ ความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นจากความยึดติดในอดีต ความกังวลในอนาคต สิ่งเร้าจากสังคม และนิสัยการคิดมากที่ฝังรากลึกในจิตใจของเรา ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมความคิดของตัวเอง เราจะใช้ชีวิตโดยติดอยู่ในวังวนของความทุกข์ ต่อไป เราจะมาดูกันว่า เราจะสังเกตตัวเองอย่างไร ว่าเรากำลังฟุ้งซ่าน และจะมีวิธีดับความคิดฟุ้งซ่านอย่างไร เพื่อให้ใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง สังเกตตัวเองว่าเรากำลังฟุ้งซ่านหรือไม่ หลายครั้งเราคิดฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว สมองของเราทำงานตลอดเวลา คิดเรื่องเดิมซ้ำๆ หรือกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จนเราหลงเข้าไปในวงจรของความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้เท่าทันตัวเองก่อน หากเราสามารถสังเกตได้ว่าเรากำลังฟุ้งซ่าน ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการควบคุมความคิด และนำจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อาการของความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดฟุ้งซ่านมักจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันในทุกคน แม้แต่คนที่ดูเหมือนไม่มีความเครียด ก็อาจมีช่วงเวลาที่จิตใจไม่อยู่กับตัวเอง ลองสังเกตดูว่า คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ หนึ่ง คิดวงเวียนเกี่ยวกับอดีต หรืออนาคตมากเกินไป คุณมักจะนึกถึงอดีตและคิดว่า ถ้าฉันทำแบบนั้น ชีวิตคงดีกว่านี้ คุณกังวลเกี่ยวกับอนาคตตลอดเวลา เช่นถ้าพรุ่งนี้ฉันพลาดงานสัมภาษณ์ล่ะ หรืออีกสิบปีฉันจะมีชีวิตแบบไหน คุณรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันไม่สำคัญ เพราะจิตใจมัวแต่อยู่กับอดีตหรืออนาคต สอง รู้สึกไม่สงบ กระวนกระวายใจ แม้จะนั่งอยู่เฉยๆ แต่หัวใจเต้นแรง รู้สึกกังวลโดยไม่มีเหตุผล เวลานอน หัวสมองไม่หยุดคิด ทำให้หลับไม่สนิท หรือฝันร้าย บางครั้งรู้สึกเหมือนมีเสียงในหัว คอยพูดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น สาม ไม่มีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า เวลาฟังใครพูด คุณมักเผลอคิดเรื่องอื่น จนไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดจริงๆ เวลาทำงาน คุณพบว่าตัวเองอ่านย่อหน้าเดิมซ้ำๆ เพราะใจลอย เวลาทานอาหาร คุณแทบไม่รู้รสชาติ เพราะจิตใจมัวแต่คิดเรื่องอื่น สี่ รู้สึกว่าต้องหันไปหาสิ่งเร้า เช่นโซเชียลมีเดีย หรือความบันเทิงตลอดเวลา คุณรู้สึกว่าต้องเปิดมือถือดูโซเชียลมีเดีย ทั้งๆที่ไม่มีอะไรสำคัญ คุณพยายามหาหนังหรือซีรีส์ดูทั้งวัน เพราะไม่อยากอยู่กับความคิดของตัวเอง คุณรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้ตัวเองอยู่นิ่งๆ จิตใจจะฟุ้งซ่านมากขึ้น ห้า รู้สึกหมดพลัง หรือเครียดโดยไม่มีสาเหตุ คุณตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหมดแรง ทั้งๆที่ร่างกายไม่ได้อ่อนเพลีย คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่มีจุดหมาย ทั้งๆที่ปกติคุณไม่ได้คิดแบบนี้ คุณมีความเครียดสะสม แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ตัวอย่างของคนที่มีความคิดฟุ้งซ่าน มินตราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เธอกลับมีนิสัยชอบคิดย้อนกลับไปในอดีต เธอมักจะคิดว่า ถ้าตอนนั้นฉันเลือกอีกทาง ชีวิตคงดีกว่านี้ หรือฉันไม่น่าพูดแบบนั้นกับแฟนเก่าเลย ความคิดเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกผิด และไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้ กรณีของก้องที่กังวลเกี่ยวกับอนาคตจนเครียด ก้องเพิ่งเรียนจบและกำลังหางานทำ เขากังวลตลอดเวลาว่า ถ้าฉันหางานไม่ได้ล่ะ หรือถ้างานที่ได้ไม่ดีพอล่ะ ความกังวลเหล่านี้ทำให้เขาหมดกำลังใจ และไม่มีสมาธิกับการสมัครงานจริงๆ กรณีของแนนที่ไม่มีสมาธิกับชีวิตประจำวัน แนนเป็นคนที่ติดโซเชียลมีเดีย เธอไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้เกิน ห้า นาที โดยไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เวลาทำงานเธอมักจะเผลอเลื่อนดูฟีด โดยไม่รู้ตัว จนทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง หลักธรรมที่ช่วยให้เรารู้เท่าทันตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้เท่าทันจิตของตัวเอง โดยใช้หลักสติ สติ ความรู้ตัว คือการตระหนักรู้ว่า เรากำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร โดยไม่ปล่อยให้จิตไหลไปกับความคิด สัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม คือการมีสติอย่างสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไร แต่ยังเข้าใจว่าเรากำลังคิดอะไร และความคิดนั้นส่งผลอย่างไรต่อจิตใจ ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น เพราะจิตไม่มีสติ หากเราฝึกสติ เราจะสามารถดึงจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ หากคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่านหรือไม่ ลองใช้คำถามเหล่านี้ช่วยเช็คตัวเอง หนึ่ง ตอนนี้ฉันกำลังคิดเรื่องอดีต หรืออนาคตมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าใช่ แสดงว่าคุณกำลังฟุ้งซ่าน สอง ฉันกำลังรู้สึกไม่สงบหรือกังวลโดยไม่มีเหตุผลหรือไม่ ถ้าใช่ แสดงว่าคุณกำลังปล่อยให้จิตใจถูกครอบงำด้วยความคิดฟุ้งซ่าน สาม ฉันมีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าหรือไม่ ถ้าไม่ แสดงว่าคุณกำลังเผลอใจลอย สี่ ฉันกำลังพยายามหันไปพึ่งสิ่งเร้าเพื่อหนีจากความคิดตัวเองหรือไม่ ถ้าใช่ แสดงว่าคุณอาจกำลังพยายามหลีกเลี่ยงความคิดฟุ้งซ่าน แทนที่จะเผชิญหน้ากับมัน การสังเกตตัวเองว่าเรากำลังฟุ้งซ่านหรือไม่ เป็นขั้นตอนแรกในการดึงจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความคิดฟุ้งซ่าน มักจะมาพร้อมกับความกังวลเกี่ยวกับอดีต หรืออนาคต ความกระวนกระวายใจ การขาดสมาธิ หรือความรู้สึกหมดพลัง เมื่อเราสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ได้แล้ว เราจะมาดูกันว่า มีวิธีใดบ้างที่ช่วยดับความคิดฟุ้งซ่าน และนำจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ วิธีดับความคิดฟุ้งซ่านให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่ากำลังคิดฟุ้งซ่าน คำถามสำคัญต่อมาคือ เราจะหยุดมันได้อย่างไร จิตใจที่ฟุ้งซ่านนั้น คล้ายกับน้ำที่ถูกกวนจนขุ่น ยิ่งเราพยายามบังคับให้มันสงบเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระเพื่อมมากขึ้นเท่านั้น แต่หากเรารู้วิธีปล่อยให้มันค่อยๆสงบลงเอง จิตใจก็จะกลับมาใสสะอาด เห็นความจริงของปัจจุบันชัดเจนขึ้น ห้า วิธีสำคัญในการดับความคิดฟุ้งซ่าน ซึ่งผสมผสานทั้งหลักธรรมและจิตวิทยาสมัยใหม่ หนึ่ง ใช้สติดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สติเป็นที่พึ่งของจิต ถ้ามีสติ จิตจะไม่หลงไปตามความคิด สติ mindfulness เป็นหลักธรรมสำคัญที่ช่วยให้เราหยุดฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น เพราะจิตไม่มีสติ เปรียบเสมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามลม หากเราสร้างสติขึ้นมา ก็เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากมั่นคง ไม่เอ็นไหวไปตามกระแสลมของความคิด วิธีฝึกสติแบบง่ายๆ หายใจเข้าออกอย่างมีสติ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าจิตใจเริ่มเตลิดไป ให้หันมาโฟกัสที่ลมหายใจ หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก สังเกตร่างกายของตัวเอง เช่นตอนเดิน ให้รู้สึกถึงเท้าที่แตะพื้น ตอนดื่มน้ำ ให้รู้สึกถึงอุณหภูมิของน้ำที่ไหลผ่านลำคอ กำหนดรู้ความคิด แทนที่จะปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านพาเราไป ให้บอกตัวเองว่าฉันรู้ว่าตอนนี้กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ การรู้ตัว คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราหยุดคิดฟุ้งซ่าน ตัวอย่างของฟ้าที่ใช้สติหยุดความกังวล ฟ้าเป็นพนักงานออฟฟิศที่เครียดกับงาน เธอมักคิดเรื่องงานแม้กระทั่งตอนกลับบ้าน จนแทบไม่ได้พักผ่อน วันหนึ่งเธอลองใช้วิธีกำหนดลมหายใจ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดเรื่องงาน เธอจะหยุดแล้วหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง หลังจากฝึกเป็นเวลาหนึ่งเดือน เธอพบว่าตัวเองมีสมาธิมากขึ้น และรู้ทันความคิดฟุ้งซ่านได้เร็วขึ้น หนึ่ง ปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น บางเรื่องแค่รู้ทันและปล่อยวาง ก็ไม่มีอะไรต้องกังวล บ่อยครั้งที่เราฟุ้งซ่าน เพราะเราให้ความสำคัญกับเรื่องที่ไม่จำเป็นมากเกินไป เรากังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เราเสียดายสิ่งที่เสียไป หรือเราพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เทคนิคปล่อยวางความคิดที่ฟุ้งซ่าน ลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้สำคัญจริงหรือ สิ่งที่เราคิดอยู่ตอนนี้จะมีผลกับชีวิตในอีกห้าปีข้างหน้าหรือไม่ ถ้าไม่ก็ควรวางมันลง ใช้หลักอนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยง ความคิดและความกังวลของเราก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แทนที่ความคิดลบ ด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ แทนที่จะคิดว่าถ้าฉันพลาดล่ะ ให้คิดว่าฉันจะทำให้ดีที่สุด สาม ใช้การกระทำตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่าน ถ้าอยากหยุดคิดมาก จงลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง บางครั้งเราคิดฟุ้งซ่าน เพราะเราอยู่เฉยเกินไป ถ้าเราไม่อยากปล่อยให้จิตใจวงเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆ การกระทำที่เป็นประโยชน์ สามารถช่วยเปลี่ยนโฟกัสได้ สิ่งที่สามารถทำได้ทันที ออกไปเดินเล่น เปลี่ยนบรรยากาศให้จิตใจรู้สึกสดชื่น ออกกำลังกาย เพราะร่างกายที่แข็งแรงช่วยให้จิตใจสงบขึ้น ทำงานอดิเรก เช่นอ่านหนังสือ วาดภาพ ปลูกต้นไม้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความคิดฟุ้งซ่าน ตัวอย่างหมิวที่เคยเศร้ากับความรักที่จบไป หมิวอกหักและมักจะคิดถึงอดีต เธอลองหางานอดิเรกใหม่ๆ เช่นเล่นโยคะ และเรียนทำขนม เธอพบว่าการมีอะไรให้ทำ ทำให้เธอมีเวลาคิดฟุ้งซ่านน้อยลง สี่ ฝึกสมาธิเป็นประจำ สมาธิคือกรอบป้องกันจิตใจ ไม่ให้ไหลไปตามความคิด การฝึกสมาธิเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้จิตใจสงบและอยู่กับปัจจุบัน วิธีฝึกสมาธิสำหรับผู้เริ่มต้น เริ่มจากนั่งเงียบๆ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ใช้ลมหายใจเป็นจุดโฟกัส ถ้าคิดฟุ้งซ่าน ให้รับรู้แล้วค่อยๆดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ หนึ่ง ฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน คนที่รู้จักขอบคุณ คือคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน หลายครั้งที่เราฟุ้งซ่าน เพราะเรามองข้ามสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้า ลองฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน เช่น ขอบคุณที่เรามีสุขภาพดี ขอบคุณที่เรายังมีงานทำ ขอบคุณที่เรามีคนที่รักและห่วงใย การฝึกขอบคุณช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และลดการคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต ตัวอย่างนิดที่เคยคิดว่าไม่มีอะไรดีในชีวิต นิดเคยเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีค่า แต่หลังจากเธอลองจดสามสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน เธอพบว่าจิตใจของเธอสงบขึ้น และมีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้น สรุป การดับความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือการรู้ทัน และเลือกโฟกัสกับปัจจุบันแทน ด้วยการใช้สติ ปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น ใช้การกระทำตัดวงจรฟุ้งซ่าน ฝึกสมาธิ และฝึกขอบคุณสิ่งที่มี หากเราฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ จิตใจของเราจะสงบ และสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง จิตที่สงบคือชีวิตที่เป็นสุข ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและข้อมูลมากมาย เราอาจเผลอปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่าน ครุ่นคิดถึงอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่หากเราหยุดสักนิด หายใจเข้าลึกๆ และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบว่าตรงนี้ เดี๋ยวนี้ คือ ช่วงเวลาที่มีค่าที่สุด ความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างรอบตัวได้ แต่เราสามารถควบคุมจิตใจของเราได้ ด้วยสติ สมาธิ และการปล่อยวาง จงเลือกให้โฟกัสของเรากลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ใช้ชีวิตด้วยความรู้ตัว และอย่าปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่าน มาขโมยความสุขของเราไป